ครับผมสวัสดีครับทุกคนครับผม ตัวที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ผมจะพามารีวิวตัวแคปตัวเตี้ยนะครับ แคปตัวนี้จะเป็นแคปตัวเริ่มต้นครับว่าตัว Entry นะครับหรือว่า Z-Edition นะครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 629,000 นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินพี่น้องครับผม นะครับเป็นแคปตัวเตี้ยนะครับ ล้อนะครับเช่นเดิมเลยนะครับ สี อาจจะเป็นสีที่เป็นแบบ ที่ยอดนิยมก็ว่าได้นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆครับผม ลูกบางท่านอาจจะเคยพบแล้วนะครับ เคยเห็นแล้วครับเป็น ตัวที่ผมนำเสนอบ่อยๆนะครับ จัดโปรแล้วก็นะครับลูกค้าก็ตอบรับดีนะครับ เป็นสี บรอนซ์เงินนะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ4สีครับสีบรอนซ์เงิน สีเทาดำสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ สีขาวจะลดลง 7,000 ครับผมเป็น 622,000 พี่น้องครับผม มาเบิ่งรูปลักษณ์ของเขานะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ยังไม่มีตัดหมอกครับพี่น้องครับผม กระจังหน้าโครเมียมเนื้อพี่น้องครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมันเงานะครับ ตัวช่องล่มนะครับ ช่องระบายอากาศตัวนี้นะครับ นี่ครับผม ดูด้านกว้างครับ สวยงามนะครับ ส่วนกระจกมองข้างพี่น้องครับผมก็จะเป็น สีดำนะพี่น้องครับผมก็จะมี LED เนาะรอบคันตรงนี้รอบกระจกตัวนี้นะครับ ขอบล้อนะครับ ขอบล้อจะเป็นขอบ 16 นะครับผม เป็นลักษณะของ โครเมียมนะครับ เป็นล้อแม็กโครเมียมนะครับ ฝาด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ถังน้ำมันนี่บรรจุได้ประมาณ 80 ลิตรพี่น้องครับผม เดี๋ยวจะพาเบิ่งอัตราเฉลี่ยของเขานะครับ ดูด้านท้ายก่อน นี่เลยครับพี่น้องครับผมอาจจะมีไฟ ที่เป็นไฟท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวไฟยังพวกนี้ก็จะเป็นหลอดนะครับเป็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็น LED ไฟท้ายดวงที่ 3 นะครับ นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวนี้ ฟังนี่ครับผมสัญลักษณ์รีโวนะครับ ด้านข้าง เดี๋ยวพาเบิ่งด้านในนะครับพี่น้อง กระจกก็ พับแบบ ดึงเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวนี้ปั๊บ นะครับปั๊บกระจกได้นะครับ ทิศทางด้านขวาด้านซ้ายนะครับ พี่น้องปรับทิศทางเขาแล้วก็โยกเขาเด้อพี่น้องเด้อเขาก็ปรับกระจก ฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราเลือกฝั่งซ้ายเราก็ไปฝั่งพุ่นนะครับ ผม ตัวนี้ก็จะเป็นออโต้นะครับออโต้ กระจกฝั่งขวามือของคนขับก็จะเป็นออโต้นะครับ ล็อกนะครับคลายล็อกครับผม ฝาถังน้ำมันอยู่หม่องนี้ครับผม กระโปรงหน้าก็อยู่ซ้ายฝั่งซ้ายมือนะครับ ส้นด้านในนะครับพี่น้อง ครับผม แล้ว ปรับสูงต่ำได้นะพี่น้องครับผมตามสรีระของพี่น้องนะครับ สูงต่ำตรงนี้นะครับ พี่น้องบางคนจะใส่งานเพิ่นเป็นนะครับ ก็ตรงนี้เลยครับ ปรับสูงต่ำ อันนี้ก็ปรับเอนนะครับ พิเศษก็คือระบบเกียร์ก็จะเป็น 6 speed พี่น้องครับผมเกียร์ที่ 6 ก็ประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ครับมันจะโฟกัสได้ไหมครับ เนี่ยครับ6 speed ครับผม7กับเกียร์ถอยได้พี่น้องเนอะนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหน้านะครับ อยู่ตรงควบคุมพวงมาลัยอาจจะบ้านไม่มีนะครับพี่น้องให้เขาควบคุมอยู่ฝั่งเดียวเด้อนี่ครับ นี่ก็จะมีปุ่มควบคุมของจอนะครับพี่น้อง จอตัวนี้ก็รองรับ Apple CarPlay พี่น้องเสียบสายเข้าไปในช่องนี้นะครับสายชาร์จนี่แหละครับของ Apple นะครับ iOS นะครับมันก็จะนะครับถามแล้วก็ใส่ Apple CarPlay ได้มีระบบนำทางให้พี่น้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คอนโซลพวกแอร์พวกอะไรต่างๆนะครับ ก็ใช้ได้พี่น้องครับผมเอาไปใส่งานนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าครับคุณภาพสูงนะครับ เห็นไหมครับ กล่องใส่ แก้วน้ำก็ได้หลายทีนะครับ ตรงนี้ก็มีครับ นี่ครับพี่น้อง โอเคครับ มาดูด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวพี่น้องบางคนก็ถามมาครับผมว่า เขาจะเติมลมยางหลายปานใดนะครับ พี่น้องมึงสังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับโฟกัสนะครับ ตัวนี้คือยังไม่บรรทุกพี่น้องถ้าพี่น้องบรรทุกแล้วนะครับเขาก็จะเติมลม ล้อหน้าเท่านี้ล้อหลังเท่านี้นะครับ ผม ส่วนถ้าเกิดงานบรรทุกกับสีเติมเท่านี้ล้อหลังกับนักขึ้นไปจังน้อยก็51จังสินะครับเห็นไหมครับถ้ามีงานบรรทุก เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับ โอเคนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ถังเก็บสัมภาระตัวนี้ก็ฉีดได้แถมเบาะแคปให้ครับอันนี้ก็จะเป็นพวกแม่แรงนะครับเก็บแม่แรง ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอะไรอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้พี่น้องเบิ้งครับ ถามว่าพวกรุ่นนี้มันจะมี เชิงเสียงนะครับลำโพงอยู่ประมาณทั้งหมดอยู่4ตัว คู่หนานะพี่น้อง ด้านหลังที่เขาเห็นแวบๆเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ ยังพอมีดอกลำโพงครับพี่น้องไปใส่เอาเด้อครับ ผมนี่แหละครับ เรามาดูส่วนอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน รุ่นนี้หลายคนมันก็ถามมาว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเท่าไหร่นะครับรถของเขาก็น้ำหนักพอใดนะครับ ดูครับ เวลาเราสังเกตดูนะครับ นี่ไหมครับ 15.4 นะครับ 15.4 ครับเกือบ 16แล้วครับ ก็ถือว่าประหยัดนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ครับ เดี๋ยวนะครับ เราจะถอยมาดูอีกรอบหนึ่งครับ ถอยมาเบิ้งครับนี่ครับถูกใจบ่ครับพี่น้องครับผม ตัวนี้เป็นสี บรอนเงินนะครับ ราคาอยู่ที่ 629,000 พี่น้องครับผม ถ้าเป็นสีขาวก็จะลดลง 7,000 บาทในรุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งเกียร์กระปุกและเกียร์ออโต้ครับพี่น้องครับผมตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นถ้าเป็นตัว mid คือตัวถัดไปนะครับของตัวเตี้ยเขาก็จะได้โปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลยครับผม เห็นไหมครับ มักบ่ครับผม ถ้าพี่น้องสนใจก็ นะครับก็ติดต่อมาได้เลยครับผม หรือยังไงก็อยากดูคลิปต่อไปก็ ฝากกดติดตามไว้ในเด้อครับพี่น้องเด้อทางช่อง YouTube ของเฮาครับผม วันนี้ขอแค่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม